ตี้
ใครวะ
ไอวะยาเพอร์ซิวอล
ต่างชาติ
โนเอลวะ
โหชูล่าตัวนี้แรงมาก
ตูล่านี่
เออเหมือนนินจาตัวนี้จะแรงอยู่นะไอ้เซอร์วิคอลเลยเนี่ย
นินจาชูล่า ใช่เออผม
ตูล่านินจา
แล้วไอ้ชูล่าเนี่ยแรง
เฮ้ยไอ้ Sicopet นี่มันต่อยหลุยไม่ตายนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่จำได้
สองปืน
มันไม่ได้เตะมันเปล่า
<laughs>
ไงดุยโหดไง
โห damage 4
มันเป็นสมายสองนะ
เคจริงเหรอ
ต่อยใครไม่ตาย
มันต่อยหัวกิวดอดอวันฮิตเลยนะ
มันนานไม่เต็มตัวตอนนั้นมันต่อย
วันนี้ก็
เฮ้ยมันเล่นกันเองเลยหรือเปล่า
<laughs>
มันเข้าซ้ายนะ
โอเค
เอาเวลาชนเวลา
ไม่ชน
ยังไงยังไง
<laughs>
เราว่าไม่ชนปะ
โอเคโอเค แต่พี่ทอยค่ะ
เข้ามาไหมเข้ามา
เดี๋ยวดีให้ก๊อฟ ยึดปืนแล้ว
แตกแตก
มีตรงมามีตรงมาก๊อฟ
เข้ามาโอเค
เนี่ยได้แต่ระเบิดมาด้วย
จับไปก่อนพี่จับไปก่อน
แตกแตก
โอเคแตก
เฮ้ยไปป้าไปบอลนั้นวะไปบอลฝั่งนี้
เนี่ยเนี่ยเข้าดิ
โกโก้
เอาเสาบนนะเสาบนนะ
แดง ไปอยู่
ดูแล้วดูแล้ว
โอ้โห ตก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 
สวยเก็บอยู่
ตก
เขียวเขียวได้ปะเขียวยึดปืนแล้วยึดปืนแล้ว
สองหมัด
ได้ฟ้าละ
เวลาสองหมัด
โห
มันสองปืนเหรอวะ
ใช่สองปืนก็
เลย
นินจา นินจาเล่นน้ำแข็งนะ
บอลเขียวบอลเขียวก๊อฟบอลเขียว
สามวิวันเกิด
นินจาเล่นแข่ง
โดนปืนเข้านะ
เข้าชาร์จเสร็จนะคะ
โอ้ย ตุย
เป็นทดอ
ไอ้บอลเหลือ
หมัดเดียว
อาสั่น
<laughs> หน้าสั่นจริง
มาก
กำลังตายแล้วค่ะ
ผมตายวะ
เป็ดพี่ทอยค่ะ
เอาฟ้าอยู่นะ
บอลยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มันยังไม่ได้เก็บค่ะ
เลย
หลดแล้วหลดแล้วไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ไหวไหม
บอลเหลืองบอลเหลืองนาย
ดีบ้าไหมครับ
อ๋อ
เอาสิคนเล่นตกคนเล่นตกได้กี่กลางนะ
ดึงนินินมาให้ดูเราตุย
เจอแล้วนะครับเซฟที่รัวๆเลยตอนนี้ บอลเกิดนี่นะ
ส่งได้ส่งได้ส่งได้
เอาต่อยกูดิควายกูอยู่ใน safety โง่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอคิวนะครับ
เดี๋ยวนะ
โอเคสวย
ดูแลวฮะ สิบวิวันเกิดเพื่อน
ยาวไหนวะเนี่ย
ชูล่าชูล่าหลังนะ
เออขอเลยครับ
ไอชูล่าไอเหี้ย
ไม่รู้เยอะแยะเดี๋ยวนะ
ขึ้นได้นะกลางขึ้นได้
หวันโดนินจาเข้า
ดิดนินนินไหวไหม
บอลมันกลางมันกลางมันเหลืองมันเหลืองมันเข้า
ครับ
โอ้โห
ดีบ้าใหม่ค่ะ
เลยกลางหรอ
มันดึงมันดึง
หวันไปหวันไป
เฮ้ย ชูล่า
ใช่โดนชุล่าไต
มันต่อยอีกแล้วไอสัตว์เอ๋ย
บอลเหลืองบอลเหลืองแต่บอลเหลือง
ตกตกตก
เราตายไปสี่แล้วอ่ะ
เหลืองว่างฟ้าว่าง
เกี่ยวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกว่ะแตกว่ะ
ได้เข้าพี่เข้าพี่มันเข้าพี่มัน มันดึงออกมันดึงออก
มันก็มาด้วย
จะใส่เสื้อผิดเว้ย
ตก โดนดิ้นผมโดนดิ้นนะ
เพิ่มไล่แล้วแป๊บนึงนะยังเก็บไม่ได้โอเค
ขับให้อยู่ขับให้อยู่
ได้แล้วค่ะ
ดึงชูล่าไว้ให้อยู่ เป็นผีแล้ว
ขอบคุณครับ หิวแล้วเพื่อน
ต่อยกูดิต่อยกูดิต่อย
รีบรับใหม่
แตก
เฟดแล้วนะ
พี่หวานขอรีบล็อกใหม่ครับ
ใครเอาเลยนะคะ
ตัวนั้นเลย
ครับโอเค
ตัวตาย ตัวเราตายตัวเราตาย
รับเหรอ
อุ้ยตาย
ผมตายหรอ
อ้าย
กลางกลางกลาง
อะไรนะ
เดี๋ยวนินจาตายนะ
กลาง
ออก safety คือตายเลยไอ้เด็กเหี้ย
มันเหลืองมันเหลืองมันเหลือง
บอลยังอยู่ไหม
โอเคโอเค
เขาตาบอดอ่ะ
มันเอาไปแล้วค่ะมันเอาไปแล้ว
เอาดิ้วนะครับ
ปืนเข้ากลางนะปืนเข้ากลาง
หิวแล้วเพื่อน
ปืนแล้วอ๋อจะแตกจะแตก
เก็บพี่พลอย หิวหิวหิวให้
ปืนตายปืนตาย
หิวอีก ไปรีละขึ้นส่งนะ
ปืนหลังแล้วปืนหลังแล้ว
ได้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 
ไอ้บอลดอไปไงบ้าง
เงียบเลยวันนี้เราต่อ <laughs> อีเหี้ยนี่เอาอีกแล้วอ่ะ
ปล่อยทะลุเลย
ใช่ค่ะ
ผมแตกว่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์มันไปไวมากเลย
<laughs>
เพิ่มปล่อยทีละสามเลย
เห็นแล้วค่ะ
เป็นทางอะ
เกลียดมันอ่ะ ไอเด็กเวร
ล่าหลังนะล่าปืนหลังปืนหลัง
มันเพิ่งส่งฟรีนะตอนเนี้ย
ยังไปไม่ได้นะ
เออกลับมา safe zone ก่อนมันตามมาแล้ว
กำลังเข้ากำลังเข้า ดึงพาทีได้ไหมคะ
โอเค
จะสุกิจเลยโอเคเอามาตัดทัน
ปืนหลังแล้วปืนหลังแล้ว
ยิงการอยู่ขวา
ไปขวาครับ
ไอชูล่าเด็ก
นายเอาบอลเอาบอลที่มัน
ไม่รอดไม่รอด
มันมองมุดแหละคิดว่านะ
ได้วะเยอะ
ผมโดนปืนกลางหลัง
เสร็จพี่ทอยค่ะไปเอาแดงใหม่นะ
ช่างแม่ง เอาบอล
มันเหลือง
ต่อ
มันเลยดีกว่า
มันเหลืองกลางเหลืองแล้ว
โอเคฟ้าตกแล้วเราเก็บเลย
โอเค
ตก
ฟ้าเหลือง
เข้าบอลมันรัวๆเลยดีกว่า
ถ้าไม่ได้
แม่งหมั่นไส้ไอสัตว์เอ๋ย
ถ้าเป็นไปได้เก็บ3เลยนะ
โอเคครับ เพราะผมโดนแดง
พระข้างหลัง พระมันโดนจูมันดึงไปละ พระมันไม่ดึงมานะ
ดิปืนแล้ว บอลกลางว่างนะ
ครับ น่าจะขึ้นไม่ได้ขอแลนต้องขอแลนก่อนขึ้น
แป๊บนะกำลังกลับ
บอลหลังจะตกอ่ะ
พี่เอาให้ตกเอง
ไม่ทันวะไม่ได้วะ หวั่นตายหวั่นตายลุม3ตัวเลยอะ ไม่ไหว
มันเอาอีกแล้วอ่ะ ดึงหน่อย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 
เดี๋ยวดึงให้
หลังจับเยอะนะ
ดึงกลับมาแล้วค่ะ
โอเค
เป็ดพี่ทอยนะพี่เอาแดงใหม่ครับ
ดีแล้วนายดีแล้ว
ดูอะไรเอ่ยดึงหน่อยดึงหน่อยดูอะไรเอ่ยดูอะไรเอ่ย
โอ้ตายอีกแล้วไอ้สัตว์
จับวะ
กอฟฟี่ดึงหน่อยกอฟฟี่
โอเคได้
นายได้ดึงยัง
เดี๋ยวโดนดิสโดนดิส
ดึงละ เออ
บอลเราโตหมดเหรอ
เอาที่บอล
ใช่
เหลืองจะ
ใช่
ใช่ใช่
ตก
ครับ กลับมาขึ้นนะ
บอลเหลืองบอลเหลือง
บอลฟ้าไอชูล่ามันถือ
นายเข้ามาบอลเหลืองได้ปะ
ส่งได้ส่งได้ส่งได้
บอลเลยบอลเลย
แป๊บนึงนะโดนปืน ไปปืนแล้ว
ต่อเลยต่ออีกบอลนึงเลย
ดุยดุยขอยิ้วหน่อยเนี่ย
แตกแล้ววะ แตกแล้วเราแตกไม่ออก
เราขึ้นส่งได้ปะมันแดงใครอ่ะ
หวานหวานได้แดงหวานได้
โดนอะไรเอ่ยอะ
ว่า อันนี้ไม่ได้ว่ะส่งไม่ได้ดึงแล้วดึงแล้ว
เอามาเอา
รีใหม่รีใหม่แป๊บนึง เป็ดนะ
ปืนได้ปะ
ใช่ครับ
ส่งได้ ส่งได้
โหลดอยู่อือหือ
แรงให้แล้วแรงให้แล้ว
ทำไม
เดี๋ยว
ไอ้ปืนบ้าเอ้ย
ปิดปืนแล้วปิดปืนแล้ว
โอ้
ดูโดโดดิ
นิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียว
ไอ้เฮียชูล่า มันล็อกหัวเราเลยเหมือนแบบ
เฮ้ยทำไมล่านหกตัวเลย
ล็อกหัวเราเลย